สวัสดีค่ะ หนูข้าวหอมค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนหลวงร.9ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะมาทำอะไรค่ะ วันนี้หนูมาจอดตรงประตูฝั่งพาราไดซ์ค่ะ ก็จะมีเสียงเพลงดังหน่อยนะคะ กว่าจะออกจากเขาวงกตได้ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย
หาอะไรอยู่คะลูก เจอกระรอกไหม เจอกระรอกไหม มีไหมคะ ไม่มีเลยเหรอคะ มีไหมคะ ไม่มีเลยเหรอคะ แล้วตรงนี้มีไหมคะ ตรงนี้ก็ไม่มีเหรอคะ <laughs> ตอนนี้ข้าวหวานกำลังตามหาอะไรอยู่คะ ยายาเหรอ แล้วตรงนี้มีไหมคะ ตรงนี้ก็ไม่มีเหรอคะ ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนกจิ ไปดูนกดูนก ไป เดินเข้าไปดูนกกัน เหนื่อยมากเลย เหนื่อยสุดๆ ข้าวหวาน อ๋อดูนกอยู่เหรอ จิ๊บอ่ะ นกจิ๊บจิ๊บอ่ะ เอาวิ่งเอาวิ่ง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่เหนื่อยไหมคะลูก เหนื่อยเหรอคะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วข้าวหวานทำยังไงคะลูก โอ้ปิดตาโอ้โห
ป้าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะข้าวหอมเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยค่ะ วันนี้นะครับ ข้าวหอมมากับแม่ด้วยแล้วก็มีข้าวหวานมาด้วยวันนี้ก็เลยได้วิ่งเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจากเท่าที่วิ่งมานะ วิ่งไปประมาณ300 เมตร <laughs> ต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่ข้าวหอมมาแล้วก็ข้าวหวานรอคอยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันเฮ้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะหนูหิวค่ะ
<laughs>
จะไปที่ตลาดนะคะมีกลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยค่ะเพราะเปิดกระจกค่ะ มันก็จะได้แบบเย็นๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ หิวระหว่างทางเลยค่ะยังไม่ถึงเลยนะคะ
ก็เรามาที่ตลาดใหม่เนาะตลาดเก่าไม่มีแล้วก็จะเป็นตลาดใหม่ที่อยู่ตรงตึก 555 เนาะตรงข้ามตรงพาราไดซ์เพลซก็ของขายเยอะเลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันครับ
สำหรับที่จอดรถนะคะจอดใต้ตึกพาราไดซ์เพลซได้เลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่หนูได้มาตลาดนี้ค่ะแล้วตลาดนี้นะคะใหญ่มากเลยค่ะ
หมูสะเต๊ะร้านนี้น่ากินมากมาก
หมูสะเต๊ะน่ากินมากมาก
confirm อีกเสียงนะคะข้างในตลาดนี้มีของน่ากินเยอะแยะเลยค่ะ
ตอนนี้มีความรู้สึกว่าหลังจากนี้เนี่ยเมียจะต้องโดนขอตังค์หมดแน่ๆเลย
หนูก็คิดเหมือนป๊าป๊านะคะเพราะว่ามีของดีๆหรือน่ากินเยอะแยะเลยค่ะต้องมาอีกหลายรอบแน่เลยค่ะ ร้านนี้หนูแนะนำเป็นพิเศษเลยนะคะ อยู่กลางๆตลาดค่ะ หมูอร่อยมากเลยค่ะ แถมป้าทั้งสองคนนะคะ ก็ใจดีมากเลยค่ะ ให้ข้าวเหนียวหนูกับน้องมาฟรีๆเลยค่ะ พอเราเดินมาได้สักพักนะคะ เราก็ขึ้นมากินข้าวค่ะ อันนี้มีชั้นสองให้ขึ้นมาด้วยค่ะ วิวสวยมากค่ะ หนูกับน้องนะคะ ก็กินข้าวเหนียวหมูร้านป้าใจดีค่ะ ส่วนมาม่าป๊าป๊านะคะ กินเกาเหลาเลือดหมูค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าหมูกรอบนะคะ อร่อยแล้วก็ใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
อันนี้คือทำอะไรคะ นั่งเหรอคะ ไป ไปเร็ว ไป เดินมาเร็ว <laughs> เอาข้าวเหนียวล่ออย่างเงี้ยเหรอลูกฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็ช็อปของเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้แต่ของกินนะคะ แต่ได้นี่ด้วยค่ะ เป็นตุ๊กตานางเงือกค่ะนี่ค่ะ ลาย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถจาการ์ตาแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวลาตอนนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย สนับสนุนพวกหนูง่ายๆโดยการกดลิงก์ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามค่ะ